ครับข่าวสะเทือนขวัญรับวันปีใหม่ในอเมริกานะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่นิวออร์ลีนส์นะครับคุณนพรัตน์
ครับ ใช่ครับ เป็นกรณีที่คนร้ายขับรถกระบะพุ่งเข้าชน ฝูงชนที่กำลังฉลองปีใหม่ก่อนจะเปิดฉากยิงทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบห้า คนและบาดเจ็บกว่า สามสิบ คนนะครับ ก่อนที่ผู้ต้องสงสัยจะเสียชีวิตในการก่อเหตุที่ทาง เอฟ บี ไอ ระบุว่ากำลังสืบสวนในประเด็นการก่อการร้ายอยู่ครับ แอนเคิร์กแพทริก ผู้บัญชาการตำรวจนิวออร์ลีนส์ รัฐลุยเซียนากล่าวระหว่างแถลงข่าวในวันพุธว่าชายคนนี้พยายามขับรถไล่ชนผู้คนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และบอกด้วยว่าเขามุ่งหมายก่อเหตุสังหารหมู่และสร้างความเสียหายครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สามนาฬิกาสิบห้านาทีของวันพุธหลังเริ่มต้นศักราชใหม่ บริเวณสี่แยกถนน Canal and Bourbon Street ย่านท่องเที่ยวยอดนิยม French Quarter ในรัฐนิวออร์ลีนส์ ซึ่งมีการจัดงานฉลองปีใหม่กันในเวลานั้น และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า สามร้อย นายปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเกิดเหตุครับ ภาพจากวิดีโอที่บันทึกได้โดยผู้เห็นเหตุการณ์ เผยเห็นร่างผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองรายในสภาพที่ร่างบิดเบี้ยวบนถนน หนึ่งในนั้นนอนจมกองเลือด และผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งคุกเข่าเหนือศพเหยื่อรายหนึ่งในระหว่างที่ทหารในเครื่องแบบสีเขียว ถืออาวุธปืนวิ่งผ่านไป เคอร์แพทริกเผยว่าคนขับรถเปิดฉากยิงเข้าใส่ตำรวจด้วยเช่นกัน และขับรถชนตำรวจสองนายบาดเจ็บ ซึ่งทั้งคู่อาการทรงตัว ก่อนที่คนขับรถจะก่อเหตุ ที่ก่อเหตุนะครับจะเสียชีวิตจากเหตุยิงปะทะกับตำรวจในเวลาต่อมา ออลิเวอร์ โทมัส สมาชิกสภาเมืองนิวออร์ลีนส์กล่าวว่าผู้กระทำผิดถูกสังหารแล้ว และกำลังอยู่ระหว่างการสืบหามูลเหตุจูงใจ ด้านนายกเทศมนตรีนิวออร์ลีนส์ ลาโทยา คันเทรล เรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นการก่อการร้าย ขณะที่ผู้ว่าการรัฐลุยเซียนา เจฟ แลนดรี โพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X ขอให้ผู้คนจงอยู่ห่างจากพื้นที่เกิดเหตุ ต่อมาทาง เอฟ บี ไอ ระบุว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ชื่อว่าแชมซัดดินจาบาวัย สี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นพลเมืองอเมริกันจากรัฐเท็กซัส และเคยทำงานในกองทัพสหรัฐเป็นเวลาหลายปีครับ ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนได้รับทราบเหตุการณ์นี้แล้ว และทำเนียบขาวกำลังประสานงานกับนายกเทศมนตรีเพื่อเสนอความช่วยเหลือเพิ่มเติมตามแถลงการณ์ของทำเนียบขาว ในอดีตนะครับเมืองนิวออร์ลีนส์เผชิญกับเหตุยิงกราดและการขับรถพุ่งใส่ฝูงชนในขบวนพาเหรดมาแล้วหลายครั้ง ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วมีผู้เสียชีวิตสองรายและบาดเจ็บสิบราย ในเหตุยิงกราดสองครั้งที่เส้นทางพาเหรดและงานเฉลิมฉลองที่มีผู้คนหลายพันคนอยู่ที่นั่นและเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด ชายที่ตำรวจระบุว่าพบแอลกอฮอล์ในเลือดสูง ขับรถกระบะพุ่งเข้าใส่ฝูงชนที่มาชมพาเหรดมาดิกรา ทำให้มีผู้บาดเจ็บกว่า ยี่สิบ คน ทั้งนี้นิวออร์ลีนส์เป็นเจ้าภาพการแข่งขันชูการ์โบว์การแข่งขันอเมริกันฟุตบอลระหว่างระดับมหาวิทยาลัยที่เกิดขึ้นทุกวันปีใหม่ของทุกปี และจะเป็นพื้นที่จัดการแข่งขันศึกคนชนคนซูเปอร์โบว์ที่จะมีขึ้นในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ด้วยครับ